สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงรายได้เฉลี่ยของคนนอร์เวย์กันค่ะ ทีนี้รวมถึงคนต่างชาติคนไทย คนฟิลิปปินส์ คนลาวอะไรต่างๆด้วยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในนอร์เวย์แล้วก็ได้รับรายได้จากนอร์เวย์นะคะ เข้าไปที่เว็บนี้เลยนะคะนั่นนะคะเเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง รายได้เฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ หกแสนหกหมื่น กว่าๆนะคะ โครนค่ะต่อปี เป็นรายได้โดยทั่วๆไปนะคะ ถ้ามีทำโอด้วยก็จะเพิ่มขึ้นก็จะเป็นอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น กว่าๆค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเป็น สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทุกๆอย่างของรายได้นะคะ คือเพิ่มขึ้นดูจากตรงนี้ก็ได้ก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยนะคะ ผู้ชายรายได้เฉลี่ยมากกว่าผู้หญิงอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น กว่าๆ ส่วนผู้หญิงอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น กว่าๆ ต่างกันประมาณเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดหมื่น แล้วก็เอกชน kommunstat ก็รายได้ก็แตกต่างกันออกไป แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ห่างกันมากอะนะคะ มีเรื่องของโบนัสด้วยนะ โบนัสเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ หมื่นแปด กว่าๆ แล้วก็ โอ ที ก็ หมื่นเจ็ดหมื่น กว่าๆ ระดับการศึกษา แน่นอนค่ะ ระดับการศึกษามีผลต่อรายได้ ระดับประถมจนถึงมัธยมต้นน่ะนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าๆ ม.ปลายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น ระดับปริญญาตรีที่นี่เขาจะเรียนกันที่ หนึ่งถึงสี่ ปีนะคะ มีหลากหลายสาขา ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่น ส่วนปริญญาโทอยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ค่ะ มาดูเรื่องของอายุกันบ้างช่วงอายุ ตรงนี้เขียนไว้เลยว่าช่วงอายุที่มีรายได้สูงที่สุดนะคะ คือช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปี อยู่ที่ เจ็ดแสน โครนนะคะกว่าๆ ทุกช่วงอายุก็คือค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ หกแสนหกหมื่น กว่าๆ เริ่มสตาร์ททำงานนะคะ เริ่มที่ สี่แสน กว่าๆ จากนั้นรายได้ก็เพิ่มขึ้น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 เรื่อยๆ จนถึงช่วงอายุ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสี่ ปีนะคะ ที่มีรายได้เฉลี่ยสูงสุดนะคะ หลังจาก ห้าสิบห้า ไปจนถึง หกสิบ และอายุมากกว่า หกสิบ ทำไมรายได้ถึงลดลง เดาเอานะคะว่า เอ่อ เป็นช่วงที่อายุเยอะแล้ว สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ บางคนก็อยากจะพักผ่อนบ้างอะไรบ้างอะนะคะ ก็อาจจะลด เอ่อ เปอร์เซ็นต์การทำงานลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ทำงานน้อยลง ราย รายได้ก็ลดน้อยลงไปด้วยนะคะ มาดูตามระดับ เอ่อ สาขาอาชีพกันบ้าง ระดับหัวหน้าก็จะอยู่ เก้าแสน กว่าๆ ระดับ เอ่อ ผู้อำนวยการล้านกว่าๆ เอ่อ ทำงานสำนักงานต่างๆนะคะ ก็ ห้าแสน กว่าๆ เอ่อ ชาวนาเกษตรกรหาปลา ห้าแสน กว่าๆ ที่น่าสนใจก็คืองานทำความสะอาด งานแม่บ้านโรงแรม งาน อ่า ดูแลผู้สูงอายุ ดูแลเด็ก ก็รายได้อยู่ที่ประมาณ สี่แสนหก กว่าๆนะคะ ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่ดีนะคะ รายได้ดีเลยทีเดียว มาดูตามพื้นที่กันบ้างค่ะ รายได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้เขียนไว้ว่า รายได้ที่สูงที่สุดก็คืออยู่ที่ เอ่อ เมืองหลวงนะคะ ออสโลก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้า กว่าๆ ที่ต่ำสุดเลยก็คือ เนี่ยนะคะ อินลันนะ เนี่ยค่ะ เอ่อ รายได้ รายได้อยู่ที่ ห้าแสนเก้า กว่าๆ ก็น้อยที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกเว็บหนึ่ง ตรงนี้เป็นเงินเดือนนะคะ พยาบาล เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าๆต่อเดือนนะคะ คุณครูประถมจนถึงมัธยมก็เนี่ยนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าๆ เอ่อ กฎหมาย นักกฎหมาย ทนายความ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ต่อเดือนนะคะ สำนักงานก็อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็ร้านค้าก็ สามหมื่นหกพัน นะคะ ต่อเดือน ทีนี้จะให้ดูที่เว็บนี้เป็นเว็บเกี่ยวกับ เอ่อ สภาพแรงงานนะคะ เป็นโดยเฉพาะของวิศวกรแล้วก็งาน ไอทีนะคะ เราสามารถ เอ่อ ดูรายได้เฉลี่ยของ เอ่อ วิศวกรแล้วก็งาน ไอที นี้ได้นะคะ อย่างเช่นเราอยากรู้ว่า เอ่อ เอกชน ประสบการณ์ สิบถึงสิบสี่ ปีนะคะ แล้วก็พื้นที่สมมุติว่าอยู่ในเมืองหลวงนะคะ ออสโล แล้วก็ระดับการศึกษาปริญญาโท เอ่อ งานไอที อันนี้เป็น เอ่อ โปรแกรมเมอร์นะคะ เขียนโปรแกรม อยู่ที่เท่าไหร่ ตรงนี้จะเขียนว่า เก้าแสน กว่าๆต่อปีนะคะ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ย บางคนอาจจะได้มากกว่านี้ บางคนอาจจะน้อยกว่านี้ แต่นี่คือเป็นสมาชิกที่เขารายงานรายได้มาให้กับ เอ่อ เว็บสหภาพแรงงานนิโต้นี้นะคะ ก็ลองเปรียบเทียบกับรายได้ที่ไทยดูนะคะ แน่นอนค่ะ นอร์เวย์รายได้เฉลี่ยสูงมาก เป็นประ- ประเทศที่รายได้เฉลี่ยสูง แต่ภาษีก็เยอะด้วยเช่นกันค่ะ จ่ายภาษีก็นั่นแหละค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนไปจนเท่าไหร่ บางคนก็อาจจะ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ อย่างเจ๊ก็จ่ายเยอะมากเลยนะคะ ก็จ่ายไปเถอะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็กลับมาให้เรานะคะ รักษาพยาบาลอะไรต่างๆนะคะ มันก็เหมือนจ่ายให้ตัวเราเองนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยู่จนถึงเกษียณเราก็ได้เงิน ต้องอยู่ให้ถึงเกษียณนะ จะได้ เอ่อ เงินเกษียณกลับคืนมา แต่ถ้าเราอยู่ไม่ถึงเป็นอะไรไปซะก่อน แต่ว่าลูกหรือว่าครอบครัวก็ได้รับ เอ่อ ความช่วยเหลือนะคะ ได้สิทธิประโยชน์ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน แล้วก็ระดับเงินเดือนเนี่ยค่อนข้างก็คือ เอ่อ ยุติธรรมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นต่างชาติ เป็นคนไทยหรือเป็นคนนอร์เวย์ ก็คือถ้าไม่ยุติธรรมสามารถที่จะเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานอะไรต่างๆได้นะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยเหลือเราได้ในเรื่องของเงินเดือนนะคะ ต่อรองเงินเดือนได้ต่างๆนะคะ ก็ดีค่ะ ค่ะ วันนี้ที่จะพูดก็พูดเท่านี้นะคะ ก็ลองไป เอ่อ หาดูได้ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าระดับเงินเดือนอะไรประมาณเท่าไหร่นะคะ ทุกๆเว็บมันมีหลายเว็บนะคะที่ดู แต่นี้แค่ยกตัวอย่างมาให้ใช้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ